สวัสดีทุกท่าน วันนี้อยู่กับโลกของนุ่นสปอยแหลก ความรักที่ถูกกีดกัน เพราะเป็นความรักที่เกิดจากความไม่ถูกต้อง คำสาบานว่าต้องการจะอยู่คู่กันชั่วฟ้าดินสลาย ทำให้เขาต้องกลายเป็นบ้า วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสปอยหนังเรื่อง ชั่วฟ้าดินสลายปี 2010 นำแสดงโดยอนันดาเอฟเวอริงแฮม และพลอยเชอร์มาน ถ้าพร้อมแล้วไปชมการสปอยของเราได้เลยค่ะ หนังเปิดเรื่องมาที่อิทธิพลเด็กหนุ่มจากกำแพงเพชร มุ่งสู่เขาท่ากระดาน ปัจจุบันคือจังหวัดชุมพร ที่ถูกพระโป้คหบดีเพื่อนสนิทของคุณพ่อ ชวนไปล่าสัตว์ เขานั่งม้าเกือบค่อนวันจึงมาถึง เขาท่ากระดานเต็มไปด้วยชาวบ้าน หลายเชื้อชาติ ทั้งลาว พม่า ไทย และมอญ เมื่อเขามาถึง นายทิพย์ลูกน้องของพระโป้ก็ออกมาต้อนรับเขา อิทธิพลจึงจัดแจงเปลี่ยนชุดเพื่อให้กลมกลืนกับคนในพื้นที่ และเดินสำรวจบรรยากาศรอบบ้าน พอตกเย็นนายทิพย์และอิทธิพลจึงมานั่งทานข้าวด้วยกัน นายทิพย์จึงบอกว่านายห้างหรือพระโป้มีธุระด่วนที่ฝั่งพม่าจะกลับมาอีก 2-3 วัน คุยกันเสร็จอิทธิพลก็ขอตัวเข้าไปนอน เพราะเดินทางทั้งวันรู้สึกเพลียและเมื่อยตามเนื้อตัว นายทิพย์เลยจะจัดคนเข้าไปช่วยนวดให้ ตามฉบับหนังไทยแนวอีโรติก นวดเท่ากับนาบ สาวหน้าคมผมดำฉบับชาววัง เข้ามาจับจับคลำคลำได้ไม่ถึงนาที ก็เอาเป็นว่าผ้าผ่อนหลุดรุ่ยกันเลยทีเดียว แต่ยังไม่ทันจะถึงยอดจันทร์ก็มีเสียงร้องโหวกเวกโวยวายขัดจังหวะ มันทำให้ทั้งคู่เสียสมาธิ สาวชาววังพูดขึ้นว่าไอ้สางมอง แล้วก็ลุกหนีไป ปล่อยให้อิทธิพลงงอยู่คนเดียว ต้นเสียงมาจากชายไร้สตินั่งร้องไห้คร่ำครวญอยู่กลางป่า รุ่งเช้าอิทธิพลเก็บความสงสัยมาถามนายทิพย์ แต่นายทิพย์ก็พูดเบือนไปว่า เสียงสิงสาราสัตว์หรือไม่ก็คงเป็นเจ้าป่าเจ้าเขา แต่อิทธิพลก็ยังเซาซีจะคาดคั้นให้นายทิพย์บอกว่าเป็นเสียงคน นายทิพย์จึงตัดบทโดยการชวนกลับบ้าน ตกเย็นอิทธิพลก็ยังมิวายกลับมาถามนายทิพย์อีกว่า เสียงนั่นคือเสียงของใคร นายทิพย์จึงยอมเล่าว่า เป็นเสียงของชายวิกลจริตที่กำลังเจ็บปวดทุกข์ทรมาน เจ้าของเสียงนั้นคือสางมอง หลานชายคนเดียวของนายห้าง แต่นายห้างรักเหมือนลูกในไส้ สางมองจบจากวิทยาลัยกรมป่าไม้ที่พม่า และได้เดินทางกลับมาที่ท่ากระดาน หลังศึกษาเล่าเรียนเสร็จ สางมองอายุ 23 ในวัยหนุ่มเสน่ห์เหลือล้น เขายึดถือในหลักประเพณีศาสนาอย่างเคร่งครัด และรักพระโป้ราวกับพ่อบังเกิดเกล้า สางหม่องเข้ามารับงานแทนพระโป้แทบทั้งหมด และพระโป้ได้เตรียมยกพินัยกรรมราชสมบัติทั้งหมดให้เขา สางหม่องเอาแต่ทำงานจนพระโป้ห่วง จึงวางแผนให้นายทิพย์พาไปขึ้นครูที่ปากน้ำโพ บัวคลี่สาวงามยั่วเพศถูกจัดมาให้ส่างหม่อง แต่คืนนี้กลับไม่เป็นไปตามแผน เพราะเขาดันคิดถึงคำที่พระโป้สอนว่า ดอกไม้ที่งดงาม ก็จงปล่อยให้มันเบ่งบานอย่าไปเด็ดมันเลย กลับมาที่ท่ากระดานทุกคนก็เอามาเล่าเป็นเรื่องขบขัน ส่างหม่องจึงพูดว่ากะไว้จะรอจนวันแต่งงาน แต่พระโป้ในฐานะอาของส่างหม่อง ก็ไม่ลดละที่จะหาหญิงมาให้ คืนหนึ่ง ในงานเลี้ยงขององค์ชายปริวัติทำให้พระโป้และยุพดีได้เจอกันเป็นครั้งแรก เมื่อทั้งสองสบตากัน ก็ราวกับว่าหัวใจหลอมเป็นดวงเดียวกัน ทั้งคู่จึงได้มานั่งดื่มด้วยกัน พระโป้หลงเสน่ห์ยุพดีอย่างมาก ทั้งแววตากิริยามาดมั่น เด็ดเดี่ยว กล้าหาญ คุยกันไปคุยกันมายุพดีก็ชวนพระโป้ขึ้นรังสวรรค์ พร้อมอ่อยเบอร์แรงมาก มันทำให้เวลานี้พระโป้ห้ามใจตัวเองไม่ไหว แล้วชายหญิงอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2 มันก็เหมือนไฟกับน้ำมัน ต่อมาไม่นานพระโป้ก็ได้จัดงานแต่งงานกับยุพดี และพาเธอย้ายมาที่ท่ากระดานด้วย เธอมาในฐานะภรรยาของพระโป้ มีศักดิ์เป็นอาของส่างหม่อง แม้เธอจะอายุน้อยกว่าส่างหม่อง2 ปี ตกเย็นงานเลี้ยงถูกจัดขึ้นต้อนรับเธออย่างสมเกียรติ เป็นครั้งแรกที่เธอได้พบกับส่างหม่อง เมื่อเธอเห็นเขาเป็นครั้งแรกก็รู้สึกต้องใจ พวกเขาได้มีโอกาสพูดคุยกันเล็กน้อย แต่มันทำให้หัวใจของยุพดีพองโตไม่น้อย ยุพดียิ่งอยู่ยิ่งฉายแววฉลาด ความสามารถในการช่วยงานก็ชำนาญ วันหนึ่งพระโป้ขอให้ส่างหม่องพายุพดีไปเดินเล่น เพราะตัวเองจะได้มีเวลาจัดเคลียร์งานที่ค้างอยู่ มันเป็นโอกาสที่ทั้งคู่จะได้อยู่ใกล้ชิดกัน และพูดคุยกันมากขึ้น ยุพดีพยายามพูดเรื่องสองแง่สองง่ามกับส่างหม่อง แต่เขากลับคุยแค่เรื่องธรรมะ และเรื่องคุณงามความดี ต่อมามะขินหัวหน้าแม่บ้านถูกงูขบทำให้ยุพดีได้โชว์ความสามารถด้านพยาบาลที่เธอเคยเรียนมา มันทำให้ส่างหม่องปลื้มในความสามารถของเธอ วันต่อมาพระโป้ก็ให้ส่างหม่องพายุพดีไปเดินเที่ยวในป่า เพื่อที่ทั้งคู่จะได้สนิทกันมากขึ้น และยุพดีจะได้รู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ที่นี่ ทั้งคู่เดินดูป่าดูน้ำตก ทุ่งหญ้า แล้วยุพดีก็ถามส่างหม่องด้วยน้ำเสียงยั่วยวนว่า เคยหลับนอนกับผู้หญิงมาก่อนหรือเปล่า เหมือนเธอกำลังจะสอนความอยากให้กับส่างหม่อง แต่เขาก็ไม่ได้ตอบอะไรเพราะรู้สึกเขิน แล้วทั้งคู่ก็กลับ ทั้งคู่ดูสนิทกันมากขึ้น ตกเย็นทั้งคู่ก็มานั่งแปลนิยายด้วยกัน แต่ก็อยู่ภายใต้สายตาของพระโป้ พระโป้ดูพอใจในความสัมพันธ์ของทั้งคู่มาก เพราะเขาอยากให้ส่างหม่องรักยุพดีเหมือนที่เขารักเธอ ขณะที่ทั้งคู่กำลังหัวเราะชอบใจที่แปลนิยายได้ พระโป้ก็เข้ามาบอกว่า ท่านข้าหลวงกับครอบครัวจะมาพักผ่อนที่นี่ พร้อมแขกคนสำคัญ คุณพันทิพย์ลูกสาวคนเดียวของท่านข้าหลวง อายุอานามได้ 18 ปีแล้ว งานนี้จึงตกเป็นหน้าที่ของส่างหม่องที่ต้องต้อนรับเธอ และมียุพดีคอยสอนเต้นรำให้ ยิ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่พระโป้ไม่ได้คิดอะไรด้วยใจที่รักหลานและเมียมาก แล้วทั้งคู่ก็ได้ซ้อมเต้นรำด้วยกันภายใต้สายตาของนายทิพย์และพระโป้ ทุกอย่างดูราบรื่น และวันที่ท่านข้าหลวงและครอบครัวต้องมาเยี่ยมก็มาถึง พวกเขาเดินทางมาทางเรือ ส่วนสางหม่องนั้นเข้าไปในป่า เมื่อเขาเจอดอกไม้เขาจึงเด็ดมันมา เขาตั้งใจจะนำมาให้ยุพดี ตอนนี้เหมือนทั้งคู่เริ่มมีใจให้กันแล้ว เขากลับมาที่บ้าน และกำลังจะยื่นดอกไม้ให้กับเธอ แต่ขณะนั้นท่านข้าหลวงและครอบครัวก็เดินขึ้นมาบนบ้าน ทั้งหมดพูดจาทักทายกัน พันทิพย์เธอเพิ่งเรียนจบจากนอก ทำให้เธอพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัด ยุพดีจึงพูดขึ้นว่า ส่างหม่องทำไมเธอไม่เอาดอกไม้มาต้อนรับคุณพันทิพย์ละจ๊ะ เขาก็ไม่ได้ขัดอะไร จึงเอาดอกไม้ที่เตรียมมาให้ยุพดีไปมอบให้คุณพันทิพย์ ตกเย็นทุกคนอยู่กันพร้อมหน้า ยกเว้นส่างหม่อง เขาไม่ค่อยพอใจที่ยุพดีสั่งให้เขาเอาดอกไม้ไปให้คุณพันทิพย์ ยุพดีจึงออกไปตามเขา เธอพยายามไม่สนใจว่าเขาจะรู้สึกอะไร พยายามผลักให้เขาอยู่ในรูปในรอย ที่วางไว้ว่าต้องต้อนรับคุณพันทิพย์เป็นอย่างดี แม้เธอจะฝืนใจก็ตาม รุ่งเช้าทุกคนก็พร้อมหน้ากันกางเต็นท์กลางป่า เพื่อล่าสัตว์และค้างแรมที่นี่ พาโป นายทิพย์ ท่านข้าหลวง ออกล่าสัตว์ด้วยกัน ส่วนยุพดีและเมียของท่านข้าหลวง อยู่ทำกับข้าวที่เต็นท์ ส่วนคุณพันทิพย์ถูกแม่ไล่ให้ไปเดินเล่นกับสางหม่อง เธอร้องไห้แล้ววิ่งออกมา สางหม่องจึงวิ่งตามมาเธอระบายความอัดอั้นในใจให้สางหม่องฟังว่า เธอไปเรียนปีนังแค่ปีเดียว แต่แม่บังคับให้เธอพูดไทยไม่ชัดเมื่อกลับมา เพื่อที่จะได้ดูหรูดูแพง และเธอมีคนรักอยู่แล้ว เธออยากหนีไปอยู่กับคนรักที่อังกฤษ เธอไม่ใช่กุลสตรีอย่างที่ใครๆเห็น แม่เธอย้อมแมวเธอเพื่อที่จะมาตีราคาให้เธอดูแพง สางหม่องเข้าใจและเห็นใจเธอ ตกเย็นทั้งหมดก็มานั่งรวมตัวกัน ผ่อนคลายตามอัธยาศัยตกกลางดึกยุพดีและสางหม่องสะดุ้งตื่น ทั้งคู่ดูใจร้อนรุ่ม สางหม่องเลยไปหาที่ระบายโดยการมุดน้ำยามค่ำคืน ส่วนยุพดีนั้นข่มตานอนต่อ พอรุ่งเช้าสางหม่องดันตัวร้อนเป็นไข้ ทำให้การพักแรมต้องถูกยกเลิก ทั้งหมดจึงรีบเก็บข้าวของกลับไปที่บ้าน สางหม่องนอนรักษาตัวอยู่ที่บ้าน โดยมียุพดีดูแลอยู่ข้างๆ เธอจัดการเช็ดตัวให้เขา และตอนนี้ทั้งคู่เริ่มบอกความรู้สึกดีที่มีต่อกัน เมื่ออาการของสางหม่องดีขึ้น พาโป้จึงจะเดินทางไปที่พระนคร เพื่อไปคุยกับท่านข้าหลวงเรื่องงานมั่นของคุณพันทิพย์กับสางหม่อง รุ่งเช้ายุพดีให้หมอเข้ามาตรวจอาการของเธอ เพราะรอบเดือนเธอไม่มา2 เดือนแล้ว หมอจึงฟันธงว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ พาโป้ดีใจมากเพราะมันคือสิ่งที่เขารอคอยมานาน เขาจึงสั่งให้ยุพดีรักษาตัวที่นี่ไม่ต้องตามเขาไปที่พระนคร และนี่คือจุดเริ่มต้นของชายวิกลจริตที่ชื่อว่าสางหม่อง ยุพดีเตรียมผ้าที่ใช้แล้วไปซักที่ริมแม่น้ำในป่าลึก ขณะที่สางหม่องกำลังสนุกกับการเตะตะกร้อ ก็มีชาวบ้านวิ่งมาบอกว่าเสือเข้าป่า ทุกคนจึงไปช่วยกันจับเสือ สางหม่องนึกขึ้นได้ว่าเห็นยุพดีเดินหอบผ้าเข้าไปในป่า เขาจึงได้วิ่งตามรอยเท้าเธอไป เมื่อไปถึงน้ำตกก็เห็นกองเสื้อผ้าของเธอ และเห็นเธอกำลังอาบน้ำอยู่ เขาก็รีบบอกให้เธอขึ้นจากน้ำ เสือกำลังมาและเธอกำลังท้องอยู่ด้วยมันอันตรายมาก เธอจึงรีบบอกว่า เธอปั้นเรื่องที่เธอท้อง เธอไม่อยากกลับไปที่พระนครอีก เธอพยายามยั่วยวนให้สั่งหมองมาเล่นน้ำกับเธอให้เขาปลดปล่อยอารมณ์ที่ข่มไว้ให้เป็นอิสระเขาจึงไม่รอช้ามันเป็นโอกาสอันดีและไม่อยากจะห้ามใจตัวเองอีกต่อไปทั้งคู่สมสู่กันในป่ากลางลำธารช่างเป็นบาปที่ไม่น่าให้อภัยหลังจากสุขสมอารมณ์หมายที่ลำธารตกดึกยุพดียังไม่หนำใจก็ย่องมาหาส่างหมองถึงเตียงนอนความลับไม่มีในโลกนายทิพย์รู้เรื่องจากคนใช้จึงตามไปดูให้เห็นกับตา รุ่งเช้านายทิพย์จึงเตือนส่างหมองว่าช่วงนี้ควรอยู่ห่างๆกับยุพดีบ้างมันทำให้ส่างหมองโมโหเพื่อปิดความจริงและตวาดว่าหลานกับอาสะใภ้จะสนิทกันไม่ได้หรือและเดินหนีไปส่างหมองได้เดินไปคลอเคลียร์กับยุพดีที่ระเบียงบ้านโดยไม่สนใจสายตาใครแล้วคนใช้ก็เข้ามาเจอจึงรีบไปบอกมะขินเมื่อพระโป้กลับมาก็เห็นยุพดีนั่งร้องไห้อยู่เธอบอกกับสามีว่าเธอแท้งลูกเมื่อเช้าซึ่งมันเป็นแผนที่นายทิพย์และทุกคนรวมหัวกันขณะที่พระโป้สงบจิตใจอยู่ในหอพระมะขินก็นำข่าวมาบอกว่ายุพดีเมียรักของพระโป้เป็นชู้กับสางมองแต่กลับนายห้างตบเขาให้จนล้มกลิ้งไปเลยรุ่งเช้าพระโป้ก็ได้มาคุยเรื่องแผนการแต่งงานระหว่างสางมองกับคุณพันทิพย์พูดจบก็หันไปสั่งให้นายทิพย์เตรียมมาให้เพื่อที่จะเข้าเมืองสัก2 วันไปเอาน้ำมนต์มาบูชาในวันเกิดของหลานรักและขอให้ยุพดีอยู่พักรักษาตัวที่นี่เช่นเคยเมื่อพระโป้ออกจากท่ากระดานไฟบาปก็ระอุขึ้นมาอีกครั้งยุพดีเธอแอบย่องมาหาสางมองเหมือนเช่นเคยแต่ทั้งคู่ไม่รู้เลยว่าการกระทำในทุกอิริยาบถถูกสายตาหนึ่งคู่จับจ้องอยู่ใช่แล้วนั่นคือแผนของพระโป้เขาโกหกว่าจะเข้าไปในเมืองเหมือนหัวใจแตกสลายหลานที่รักปานดวงใจเมียที่รักปานชีวิต เขาหอบหัวใจที่แตกละเอียดกลับมาซบต่อหน้าองค์พระโดยมีมะขินและนายทิพย์อยู่เคียงข้างรุ่งเช้าบรรยากาศดูเป็นทางการทุกคนแต่งตัวเต็มยศพร้อมกับสวดมนต์ส่วนสางหมองและยุพดียังรู้สึกงงๆเพราะบรรยากาศมันช่างอึดอัดชอบกลต่อมามะขินได้ยกหีบออกมาพระโป้ได้พูดพรรณนาถึงความรักที่มีต่อทั้งคู่ ตอนนี้พระโป้อยากตอบแทนทั้งคู่ที่หยามเกียรติและย่ำยีหัวใจเขาด้วยการมอบโซ่ที่คล้องทั้งคู่ไว้ด้วยกันเขาขอยกยุพดีเมียรักของเขาให้สางหมองหลานรักสางหมองได้ถามอาว่าจะใส่กุญแจมือพวกเขาไว้นานแค่ไหนชั่วฟ้าดินสลายนั่นคือคำตอบของพระโป้แล้วทั้งคู่ก็ลุกขึ้นยืนหัวเราะกับการกระทำของพระโป้และพอใจที่จะได้อยู่ด้วยกันตราบฟ้าดินสลายทั้งคู่ดูมีความสุขมากแม้มีโซ่ตรวนพวกเขาตัวติดกันตลอดไม่ว่าจะทำอะไรที่ไหนมันช่างเหมือนเป็นคนคนเดียวกันเวลาผ่านไปหลายวันจากหวานเริ่มกลายเป็นขมจากรักเริ่มกลายเป็นเบื่อจากอยากใกล้ชิดเริ่มอยากห่างเหินยุพดีและสางหมองเริ่มมีปากเสียงกันต่างคนต่างอยากใช้ชีวิตในแบบของตัวเองยุพดีอยากออกไปเดินเล่นสางมองกลับอยากอ่านหนังสือยุพดีทั้งเหงาและเบื่อเพราะสางมองเอาแต่อ่านหนังสือสางมองเริ่มเบื่อยุพดีเต็มทีเพราะเธอเซาซีและพูดมากอยากให้เขาพาไปนั่นพาไปนี่วันหนึ่งสางมองรู้สึกสำนึกผิดจึงได้พายุพดีไปกราบขอขมาพระโป้ แต่พะโป้กลับเตะขันดอกไม้ทิ้งเพราะการหักหลังในตระกูลคือเป็นเรื่องเลวทรามนักพะโป้ไม่มีแม้แต่ความเมตตาเขายกหีบออกมาเพื่อช่วยสางหมองแก้ปมในชีวิตเมื่อสางหมองเปิดดูก็ต้องเจ็บปวดหนักกว่าเดิมเพราะข้างในนั้นคือปืนทั้งคู่จึงสมสารไปหานายทิพย์เพื่อให้นายทิพย์ช่วยหาอุปกรณ์มาตัดโซ่แต่เครื่องมือทุกอย่างถูกเก็บไปไว้ในเมืองหมดแล้วเมื่อไม่มีอะไรจะตัดโซ่ได้ทั้งคู่จึงหลบหนีออกจากท่ากระดานเมื่อวิ่งไปถึงลำธารสางหมองก็เห็นขวานปักอยู่ที่ตอไม้จึงจะใช้มันฟันโซ่แต่ยุพดีเธอไม่ยอมเพราะเธอกลัวว่าถ้าโซ่หลุดออกจากกันแล้วสางหมองจะทิ้งเธอสางหมองได้ต่อว่ายุพดีว่าทุกสิ่งทุกอย่างพังเพราะเธอคนเดียวทำให้พับโป้เกลียดเขาทำให้เขาอับอายไม่มีงานทำและตบหน้าเธอฉาดใหญ่แล้วคนของพับโป้ก็ตามมาทันทั้งคู่ถูกนำกลับมาและเรื่องดีอยู่ในเรื่องร้ายก็ตามมายุพดีตั้งครรภ์สางหมองจึงตัดสินใจไปหาอาอีกครั้งและขอกุญแจเพื่อหาทางออกให้ชีวิต กุญแจที่หมายถึงปืนนายทิพย์นำกุญแจชีวิตมอบให้สางหมองและสางหมองก็บอกกับอาเขาว่ายุพดีท้องและเขาก็ก้มลงกราบลาเมื่อทั้งคู่ได้ปืนมาก็กลับมาเปิดเพลงเต้นรำด้วยกันพร้อมมือกำปืนไว้ทั้งคู่สางหมองได้ขอโทษยุพดีที่ด่าว่าและตบตีเธอแต่เธอก็ให้อภัยพูดลาจบสางหมองก็เลือกให้ยุพดีเมียรักเป็นคนปิดชีพเขาแล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นสางหมองหอบร่างเมียรักอันไร้วิญญาณมาพบท่านอาเขาสูญเสียทั้งเมียรักและลูกในเวลาเดียวกันเขาได้อ้อนวอนขอกุญแจไขข้อมือกับท่านอาแต่พะโป้ยังมีกิริยาเย็นชาไร้หัวใจและพูดว่าชั่วฟ้าดินสลายแล้วปล่อยเขาไว้กับศพเมียรักเขายังดูแลศพเมียราวกับว่าเมียยังมีชีวิตอยู่ รุ่งเช้ามาศพของเมียรักอืดบวมช้ำเลือดช้ำหนองเขาตกใจกลัวมากร้องโวกเวกโวยวายมะขินได้ยินจึงเข้ามาช่วยเอามีดฟันแขนศพจนขาดสางหมองได้วิ่งหนีเข้าไปในป่าพร้อมท่อนแขนเมียรักข้างที่ถูกโซ่ตรวนศพยุพดีถูกฝังไว้ในป่าโดยไม่มีการทำพิธีกรรมส่วนสางหมองนั้นสติเลอะเลือนกลายเป็นคนบ้ากลับมาหาพะโป้เมื่อนายทิพย์เล่าเรื่องเสร็จก็แซวกับคุณอิทธิพลว่าระวังผู้หญิงหน้าขาว3คนไว้ให้ดีเพราะเธอเป็นเมียของพะโป้ ได้ยินดังนั้นอิทธิพลก็รีบเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเพราะเขาเคยหลับนอนกับเมียพะโป้แล้วเขากลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยลุงคืนพะโป้เดินทางกลับมาจากธุระปรากฏตัวในวัยที่ชราภาพผมสีดอกเหลาอิทธิพลมากราบสวัสดีและกราบลาพะโป้ในคราวเดียวกันเพราะต้องเปลี่ยนแผนเพื่อเอาชีวิตรอดนายทิพย์ได้ออกมาส่งอิทธิพลขณะที่อิทธิพลขี่ม้ากลับออกไปได้ไม่ไกลก็ไปเจอเข้ากับสางหม่องในสภาพผมเผ้ารุงรังเสื้อผ้าขาดริ่งสางหม่องได้มอบหนังสือที่ยุพดีเคยให้เขาให้อิทธิพลไปแล้วเขาก็เดินทางออกมาจากเขาท่ากระดานแล้วหนังก็จบไป ถือว่าเป็นหนังที่ครบรสอีกเรื่องหนึ่งปกติหนังไทยเวลาตอนจบก็จะจบแบบคลายปม จบแบบ happy ending แต่เรื่องนี้คือจบแบบความรู้สึกดิ่งมาก ไม่มีเมตตา ไม่มีให้อภัย ไม่มีใจอ่อน เป็นเรื่องที่ดูแล้วหดหู่ใจและเศร้ามาก แม้กระทั่งคนตายแล้วยังไม่ยอมให้หลุดออกจากกัน ถ้าใครชอบการสปอยของเราแล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ บาย